Smoking hot onion.
สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงบางสะพาน2นะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับ วันนี้เรามีแผนงานที่จะต้องมาทำการติดตั้งชั้น 500 kV 90 เมกะวัตต์นะครับ เพื่อลดโหลดในระบบนะครับ ด้วยประวัติความเป็นมาก็คือชั้นตัวนี้ได้นำมาจากสถานีไฟฟ้าแรงสูงท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เพื่อมาติดตั้งในระบบ ที่อยู่ที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงบางสะพาน2เนื่องจาก ในระบบสายส่งของทาง สถานีไฟฟ้าแรงสูงบางสะพาน2เนี่ย จะรับ ลาย 500 kV ที่วิ่งมาจากที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงจอมบึงนะครับ เป็น สถานี 500 kV เหมือนกัน ด้วยระยะทางประมาณ 300 กิโลกว่าๆนะครับ เลยทำให้มีแรงดันตกค่อมภายใน ปลายทางนะครับ แรงดันต้นทางกับแรงดันปลายทางนั้นไม่เท่ากันนะครับ พอเกิดเหตุการณ์ที่มีแรงดันสูงใน ปลายทางที่ระบบส่งนะครับ เราจึงต้องนำ shunt reactor นะครับ เพื่อมาเป็นโหลดนะครับลดแรงดัน นะครับ ตัวนี้มีขนาด 90 เมกะวัตต์นะครับ จากการคำนวณของทางฝ่ายวิศวกรรมนี้เขาคำนวณไว้ว่าระบบจะต้องใช้ shunt reactor ที่มีขนาด 300 เมกะวัตต์นะครับ โดยมีการติดตั้งในตัวแรกก็คือตัวนี้ขนาด 90 เมกะวัตต์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะนำมาติดตั้งก็จะนำมาจาก สถานีไฟฟ้าแรงสูง101 2นะครับ เพื่อมาติดตั้งร่วมกัน จะอยู่ได้ที่ประมาณเกือบ300 เมกะวัตต์ ถือว่าเพียงพอนะครับผม ก็ประมาณนี้มีวิธี ในการติดตั้งอย่างไรนะครับ เราเริ่มกระบวนการด้วยการ จัดเตรียมของนะครับ แล้วก็เปลี่ยนประกงประเก็นให้เรียบร้อยก่อนหลังจากนั้นเราก็จะดึงน้ำมัน ที่แช่คอยอยู่ภายในตัวนะครับ ดึงออกหลังจากนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนประเก็นบริเวณรอบด้านข้างล่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำมันเข้าไปเพื่อ ลดความเสี่ยงที่จะเกิดกับตัวหม้อแปลงนะครับ เนื่องจากตอนนี้เราเข้าสู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ มันอาจจะทำให้เกิดความชื้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมน้ำมันเข้าไปเพื่อหล่อคอยของขดลวดไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนประเก็นด้านล่างทั้งหมดก่อน แล้วก็จะเริ่มประกอบขึ้นไปแต่ละชิ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการประกอบติดตั้งชั้น 500 kV 90 เมกะวัตต์นะครับ ว่าจะมีวิธีการติดตั้งอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามไปดูทีละช็อตละช็อตแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ทีมงานก็กำลังเปลี่ยนประเก็นในแต่ละส่วนอยู่ นะครับผม
Smoking hot onion.
อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนปะเก็น BCT ของทาง bushing ทางด้าน neutral นะครับ H 01 H 02 H 03แล้วก็ส่วนทางด้านบนนี้จะเป็น จุดที่หน้าแปลนที่จะต้องใส่ bushing ลงไปนะครับ ก็จะทำการ clean ทำความสะอาดแล้วก็พ่นสีมันใหม่เพราะว่าเนื่องจากเดิมทีมันมีคราบน้ำแล้วก็ คราบสนิมนะครับ จะต้องทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนปะเก็น ครับอันนี้เป็นส่วน BCT ที่อยู่ทางด้านใน แล้วก็ทำการเปลี่ยนปะเก็นเช่นเดียวกัน
Smoking hot audio.
จุดนี้จะเป็นส่วนของ Butterfly Valve นะครับที่ จะเชื่อมต่อท่อ FOA ที่วิ่งมายัง ชุดระบายความร้อนนะครับ ทางด้านบนของ radiator จะมีปะเก็นอยู่ทั้งด้านนอกและด้านใน ในแต่ละครั้งที่จะมีการทำความสะอาดนะครับ เราจะต้องใช้ผ้า หรือว่า อุปกรณ์ที่ป้องกันเศษฝุ่นเศษละอองที่จะล่วงเข้าไปในคอยขดลวดนะครับ เพื่อรักษาความสะอาด ด้านในก็จะเป็นขดลวด ประมาณนี้ครับ
Smoking hot audio. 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 Smoking
นี่ก็เป็นการเปลี่ยนปะเก็นของ manhole ทางด้าน Pocket High Side นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ต้อง clean ทำความสะอาดออกให้หมด ส่วนด้านในตรงนู้นก็คือ ขดลวด BCT นะครับ ที่อยู่ทางด้านในแล้วก็ต่อมาทาง ชุดด้านนอกที่อยู่บริเวณนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยน ปะเก็นเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นปะเก็นร่อง
Smoking hot onion.
แล้วก็จะมีปะเก็นของฝาปิดด้านบนนี่อีกหนึ่ง
Smoking hot onion. Smoking hot onion. Smoking hot onion. Smoking hot onion.
มีสิทธิ์จะหายนะ
Smoking hot onion.
เดี๋ยวในส่วนตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนปะเก็นตรงฝาปิด Pocket High Side นะครับ ที่อยู่ตรงนี้มาตรงนี้จะมีปะเก็นอยู่หนึ่งชิ้น เป็นปะเก็นร่องวงใหญ่นะครับ โอ้โห นี่ครับ อันนี้จะมีปะเก็นอยู่ ตอนนี้ปะเก็นมันเสื่อมสภาพแล้ว เดี๋ยวจุดตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องคลีนทำความสะอาดออกให้หมด นะครับ อันนี้เป็นขดลวด BCT นะครับ ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมถูกยึด อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะต้องคลีนทำความสะอาดออกให้หมดนะครับ พวกนี้เป็นเศษ particle ทั้งหลาย
Smoking hot onion.
Smoking hot audio. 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 Smoking hot audio.
ต้องรีคอย
Smoking hot audio.
แตกอยู่
Smoking hot audio. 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 Smoking hot audio.
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย โอ้ นิดนึงนิดนึง โอ้
Smoking hot audio.
ยันได้ยัน ระวังนิ้วนะระวังนิ้วระวังนิ้ว
พ่อ
โอ้
เอายันยินหน่อยปะ
เดี๋ยวต้องเลียเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ได้ใส่ก่อนได้อันไหนได้ใส่ก่อน
เดี๋ยว
แป๊บนึงก่อน ขอร้อยตัวเมียก่อน
อันไหนได้ใส่ก่อน
นิ่งๆก่อนบอกนิ่งๆก่อนเอาใส่ หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพอเรือมันก็ทิ้งนะ เอาถือ